โอเคก็จะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะแบบนี้ เราใส่รถไป หลังจากที่เรา ติดตั้ง ออยเกียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตไปลองก่อน ไปลองดูซิว่าเกียร์เข้าเป็นไงบ้าง มีปัญหาไหม มันเข็นกลับหรือเปล่า ฮะตอนนี้ใส่ออยเกียร์เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทำความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ขับเร็วมากแล้วก็ อุณหภูมิก็ยังอยู่ที่ห้าสิบองศาเซลเซียสยังไม่เพิ่มขึ้นมาเลย นะฮะ นะอุณหภูมิยังอยู่ที่ห้าสิบอยู่ ความเร็วอยู่ที่ หกสิบไม่เกินนี้หกสิบเจ็ดสิบ ลองขับไปเรื่อยๆดู เอาละครับตอนนี้ ขับมาขึ้นเขาสามมุกนะฮะ ก็ เพิ่มขึ้นมาเป็นห้าสิบสี่องศาเซลเซียส จริงๆแล้วมันขึ้นช้านะธรรมดาถ้าเป็นระบบเดิมป่านนี้ขึ้นมาเยอะแล้ว เพราะผมขับมาก็ระยะทางก็หลายโลเหมือนกันนะ ฮะอันนี้จะเริ่มขึ้นแล้วศูนย์ห้าสี่ ก็พาเพื่อนๆมาดูลิงนะลิงเขาสามมุกนะครับ แม่ขึ้นหลังคาเลยเห็นไหมเด็กตัวนี้นั่งกินนั่งกินกล้วย อร่อยไหมครับ เป็นผู้หญิงด้วยตัวนี้เป็นผู้หญิง นู่นนู้นตัวผู้ชายนั่งอยู่นู่น เฮ้ยแป๊บเดียวขึ้นไปห้าเจ็ดแล้ว อะไรวะ ใช้ได้ไหมเนี่ย oil cooler เมื่อกี้นี้ที่เราไปขึ้นเขาสามมุกกันมานะฮะผมขึ้นไปสามรอบนะ ความร้อนเฉลี่ย อยู่ที่หกสิบเก้าองศาเซลเซียสถึงเจ็ดสิบเอ็ดองศาเซลเซียส ก็จะอยู่ประมาณนี้อุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ ครับผมแต่พอลงจากเขามาปุ๊บพอวิ่งทางเรียบครับปุ๊บนะ ลดลงแบบอย่างเร็วมากเลยตอนนี้เหลือหกสิบเอ็ด หกสิบสองละ แสดงว่าเวลามีลมปะทะเข้าข้างหน้าเนี่ยความเย็นให้ความร้อนน่ะ จะลดเร็วมาก ตามความคิดของผมนะ ผมว่ามันสูงขึ้นเร็วไปนิดนึง นะ แล้วก็แต่เวลาลงทางเรียบเนี่ย ทางเรียบที่ทำความเร็วได้อะ อุณหภูมิลงเร็วมากเลย เนื่องจากน่าจะเป็นเพราะว่าลมมันตีเข้า หน้ากระจังโดนตัว oil cooler มันก็เลยทำให้อุณหภูมิลดลง แต่นี่พอรถจอดเฉยๆนะ อุณหภูมิ ก็ขึ้น แต่ตอนนี้ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แล้ว คืออันนี้ที่ผมติดตั้งเนี่ยคือเป็นระบบเดียวเลยนะ ตัดระบบหม้อน้ำออกไปเลย นะ จอดเฉยๆอุณหภูมิก็ขึ้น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 ตลอด เพราะฉะนั้นการระบายความร้อนของตัว ออยเกียร์ตอนรถจอดนี่ ไม่ไม่ใส่ไม่ ไม่ค่อยเห็นผล จะเห็นตอนที่รถวิ่ง ยิ่งวิ่งเร็วลมตีเข้าแรงเท่าไหร่ อุณหภูมิก็จะลงเร็วเท่านั้น แต่ถามว่าถ้าใช้ขึ้นดอยแบบนี้คิดว่าไม่ work ตามความคิดของผมนะ ผมว่ามันไม่ work เพราะว่า เวลาขึ้นเนินขึ้นดอยนั้น มันต้องใช้แรงรถ และลมตีเข้าหน้าเครื่องไม่ค่อยมีพอรถวิ่งช้า อุณหภูมิความร้อนผมว่าขึ้นเร็วมากแน่ๆ วิธีการแก้ก็คือว่า ติดเป็นระบบสองระบบเหมือนเดิม อย่างเช่น ต่อ เข้าหม้อน้ำ แล้วก็ออกมาตัวออยเกียร์ แล้วก็ค่อยวิ่งเข้ากับเกียร์เหมือนเดิม โดยเอาออยเกียร์มาคั่นอีกหนึ่งชั้นนะ เพราะออยเกียร์นั้นจะช่วยลดอุณหภูมิตอนที่รถวิ่งเร็ว แต่เวลาขึ้นเนินขึ้นเขา ออยเกียร์ ไม่รู้สิตามความคิดของผมมันคือเหมือนไม่จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ หรือว่าผมคิดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ยังไงใครช่วยคอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะครับ ช่วยหาช่วยกันหาคำตอบหน่อย แต่ตอนนี้รถวิ่งเร็วเนี่ย เราดูนะ รถ อุณหภูมิจะลดลงเร็วมากเนี่ยลงแล้วเหลือเจ็ดสิบหกแล้วแป๊บเดียวเองจากเมื่อกี้นี้เท่าไหร่อะเจ็ดสิบเก้าอะ วิธีการแก้ของผมที่ผมคิดคิดเอาไว้ในหัวก็คือว่าจะติดตั้ง พัดลมไฟฟ้า เพื่อระบายความร้อนออยเกียร์ ในกรณีที่รถวิ่งได้ช้าก็เปิดพัดลมออกมาเลยเปิดพัดลม อ่าฮะเหมือนหม้อน้ำเลยฮะมีพัดลมไฟฟ้าคิดว่าน่าจะเป็นระบบนั้นมากกว่า คือจริงๆแล้วการใช้หม้อน้ำอ่ะก็มีประโยชน์มากนะ ไม่งั้นก็คงไม่ออกแบบมาเป็นแบบนั้นแต่ผลเสียของมันมันก็มีก็คือว่าถ้าหม้อน้ำผุ หรือว่าตัวระบายความร้อนน้ำมันเกียร์มันผุอ่ะน้ำอ่ะมันเข้าเกียร์แต่เกียร์มันเสียทั้งลูกเลย น้ำเข้าไปผสมกับน้ำมันเกียร์น่ะอันนี้เกียร์จะเสียเลย แต่ถ้าตัดออกระบบเลยไม่เอาระบบน้ำเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยอ่ะ เป็นระบบใช้ลมอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ใช้ตัว ออยเกียร์อย่างเดียวเนี่ยคิดว่า มันน่าจะได้ถ้าทำให้ ออยเกียร์มันระบายความร้อนได้ดีกว่านี้ในช่วงที่รถจอด อ่ะรถจอดมันจะระบายความร้อนได้ดีกว่านี้ก็คือต้องติดตั้งพัดลม ติดตั้งพัดลม โอเคหลังจากดูกันแล้วนะครับตอนนี้ก็ มาดู อีกแบบหนึ่งนะแบบนี้ก็คือเป็นออยเกียร์ที่ต่อกับหม้อน้ำเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวจะมาบอกข้อดีข้อเสียกันตอนนี้ดูดูออยเกียร์ที่ ต่อผ่านหม้อน้ำเหมือนเดิมแล้วก็มีออยเกียร์เข้ามาช่วย ตอนนี้กำลังขึ้นเนินขึ้นเขาอยู่ตอนวิ่งทางเรียบเนี่ยแทบจะไม่มีความร้อนเลยน้ำมันเกียร์เนี่ยอยู่ที่ห้าสิบองศาเซลเซียสตลอดทางเกโชว์แค่นั้นเองเกตัวเนี้ยตัวทางขวาตัวเนี้ย โชว์ แต่ตอนนี้ขึ้นเนินมาได้สักพักหนึ่งความร้อนปรับขึ้นไปที่เจ็ดสิบห้าองศา อ่ะแป๊บหนึ่งเจ็ดสิบห้าองศาเจ็ดสิบหก ซึ่งระดับความร้อนเท่าเนี้ยถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะก็อยู่ก็คือไม่ได้ใส่ออยเกียร์ แล้วก็วิ่งวิ่งทางเรียบนะวิ่งทางเรียบความร้อนก็อยู่ประมาณนี้ตอนนี้ขึ้นเขาแล้วใส่ออยเกียร์เข้าไป มันช่วยได้เยอะเลยจริงๆก็คือว่า ถ้าธรรมดาถ้าไม่ได้ใส่ออยเกียร์ตอนนี้ขึ้นเขาอย่างเงี้ย ความร้อนขึ้นไปเยอะกว่านี้แล้วแน่ๆก็ตอนนี้สรุปง่ายๆคือว่า ติดตั้งออยเกียร์ เข้าไปทำงานคู่กับ หม้อน้ำใช้ทั้งน้ำและลมระบายความร้อนน้ำมันเกียร์ จะดีที่สุดสำหรับผมณตอนนี้เพราะถ้าติดพัดลมระบายความร้อนเนี่ย มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะ ยุ่งยากเพราะว่าติดพัดลมระบายความร้อนมันต้องติดรีเลย์อีกติดตั้งรีเลย์ติดอะไรต่างๆนานา คือตอนเนี้ย ใช้ระบบเนี่ยสำหรับผมผมพอใจแล้วก็โอเคที่สุดแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ เที่ยวให้สนุกครับผม ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ